อย่ามางงเด้อ หม่องนี้อ้ายเป็นคนขุดเด้
ป้องถ่ายก็ได้เลย
หม่องนี้อ้ายเป็นคนขุด อีหล่าขุดเด้ อย่ามาหานอน เอาเปรียบน้องอีกแล้ว อ้ายสินอน อีหล่าขุดเด้ อีหล่าเป็นคนขุด ขุดไป อ้ายสินอน โอ้ย ก็มีแฮงแท้เนาะ ขุดไป ขุดไป มันจั่งสิเย็น โอ้ย อ้ายก็ใส่แต่น้องเนาะ ไป ไปนอนนำแหน่ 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 อย่าฟ้าว ให้อ้ายนอนก่อน อีหล่าสินอน อย่าฟ้าว โอ้ย
มาจากอิตาลี คนถามไหมเนาะ
โอ้ย นอนนำแหน่ โอ้ย <laughs> เนี่ย ถีบมันเข้าไป ถีบมัน มันเฮ็ดหยังอยู่วะ เอา จัดไป จัดไป โอ้ย สินอนจั่งใดเนาะ เฮียนเนาะ
กินข้าวแช่แล้วลำบากขนาดนี้
โอ้โห โอ้ย โอ้ย
มาจากนั่นมาจากนี่
อย่ามายุ่งกับอีหล่าเด้อ อย่ากัด กัดหำเด้นี่ โอ้ สภาพแต่ละตัว ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง สายตาคมทุกทิศเลย
ดูหน้า วันนี้คิงได้อาบน้ำแน่ๆ โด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  หู อ่ะ สะบัด อื้อ น่ารักเลย